ทุกคนวันนี้เราจะมาหั่นหมึกยักษ์กันนะคะนี่ เราพรุ่งนี้เราจะไปเลี้ยงกฐินกันค่ะนี่เราหั่นไว้ก่อน เห็นไหมคะหนวดนะฮะ นี่เราหั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะ มาลวกกันเนาะ เดี๋ยวเราหั่นกันก่อน40 โลนะพรุ่งนี้ไปเลี้ยงนะ คางหมึกค่ะนี่เราก็หั่นพรุ่งนี้เราจะไปเลี้ยง งานกฐินกันนะคะงานบุญกันนะคะดู นี่ดูชิ้นใหญ่ๆนะคะนี่ นี่หั่นไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ลงคลิป นี่หั่นชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะเต็มปากเต็มคำ นี่ เจอกันนะคะ แม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนลวกที แม่ บ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนลวกทีนะเลี้ยงแล้วก็มาดูกันใหม่นะคะ อันนี้ก็หั่นเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ตี 5เรามานึ่งกัน เรามาลวกจิ้มกันนะ เตรียมไปทำบุญนะคะ นึ่งกันแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็เริ่มนึ่งปลาหมึกกันแล้วนะคะนี่ ปลาหมึกของเรา เป็นลังๆเลย อันนี้เราก็มาเตรียมตัวนึ่งแล้วค่ะ ลวกจิ้มไม่ใช่นึ่งพูดผิด <laughs> ลวกค่ะ ลวกจิ้มซีฟู้ดวันนี้ได้ที่แล้วนะคะ ปลาหมึกของเรา นี่เราก็จะเตรียมไว้นี่คือ ต้องโอผักชีไว้ใส่ให้มันหอมนะคะนี่ ไปใส่หม้อเลยรอนี่เราก็ เตรียมตัวลงแล้วเราตั้งน้ำจนเดือด เดือดได้ที่ นี่ พอปลาหมึกไม่นั่นเยอะเราก็ จะตักออกละสุกละ เรามาดูกันนะคะ อันนี้ใช้ได้แล้ว เห็นไหมคะเนี่ย วันนี้ไปงานกฐินกันนะคะทุกคน กรอบๆนุ่มๆ เราทำได้ใส่ใจเลย อย่างดีนะ งานกฐินเรา นี่เอาแล้วนะเสร็จ เราก็พักไว้ก่อน เราก็พักไว้ให้น้ำกระเด็ดก่อนเนาะแล้วเราก็จะใส่หม้อกันนะคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตักมาเพิ่มใหม่ งานบุญของเรา ตักใส่แล้วนะคะแม่ ตักใส่ไปเลย ใส่เสร็จแล้วก็คนหน่อย ให้มันเข้าที่เพราะน้ำเราเดือดไปแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วเราก็มาตักใส่หม้อ แล้วเราก็ปิดฝาไว้แล้วมันก็จะ ได้ตลอดนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้เลยนะ ปิดฝาไปเลยเพื่อความ มันจะได้ร้อนตลอดนะคะ อันนี้เราก็จะมานี่กันต่อ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตำน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มของเราเป็นหม้อๆเลย พริก3 กิโลนะฮะ พริก3 กิโลเลย อันนี้เราก็มาคน เพราะว่าเราไว้นี่อยู่แล้ว น้ำมันเดือดอยู่แล้ว เราก็ใส่ตั้งโอ ลงไปด้วย ตั้งโอผักชีนะคะ นี่เราก็ใส่หม้อด้วยใส่หม้อไว้ให้หอม โอเคนะคะ นี่เราก็จะมาปรุงน้ำจิ้มกันแล้ว เราก็จะมาปรุงน้ำจิ้มกัน นี่ใส่น้ำตาลเลยนะฮะ สูตรของเรา ซีฟู้ดของเราจะแซ่บมาก นี่รอปลาหมึกสุกเราก็มาทำซีฟู้ดก่อน ก็รสดีด้วยนะคะ ขาดคือไม่ได้คือรสดี แล้วเราก็ใส่เกลือ เพราะถ้าเราใส่น้ำปลามันจะคาวนะ เราจะใส่เกลือ ใส่ไปเลยอัตราที่เรานั่น นี่เราก็จะมะนาวนะ เราจะใช้มะนาวลูกใหญ่ น้ำจิ้มแซ่บๆของเรารอปลาหมึก นะคะนี่ เราบีบสดๆเลย อันนี้ทิ้งไปเลยกันงูได้ค่ะ เปลือกมะนาวกันงูได้ค่ะ เพราะงูไม่ชอบของเหม็น เหม็นผิวมะนาว คำโบราณเขาบอกว่าให้เอามะนาว โยนรอบบ้านใต้ถุน งูจะไม่เข้า เพราะเหม็นนะ เราก็เชื่อคำโบราณแอะ แมวกินปลาหมึกไม่ได้นะครับ เฮ้ย ร้องทำไม อันนี้เราจะ ดูหน้าน้ำจิ้มของเรานะแซ่บมากๆใส่ผักชีไปด้วยเปรี้ยวเค็มหวานรสจัดซีฟู้ดเลยนะคะ โอ้ยเผ็ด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 เดี๋ยวเรามาชิมกันนะชิมให้ดูนะคะ นี่เรามาจิ้มกันก่อน แซ่บขนาดไหน หูตาสว่างเลยเช้ามา โอ้ยสุดยอด ชิมก่อนนะคะ จี๊ดเนี่ยเปรี้ยวเค็มหวานรสจัดมากๆซีฟู้ดหน่อย คู่กับปลาหมึกนะดูเนื้อนะคะ เนื้อหมึกนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีซอยไปด้วยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ผักชีเราใส่เลย ทำให้บางคนอาจจะหิวนะคะช่วงเช้า แซ่บๆนี่เราก็ได้ของเราแล้วโอ้โห น่ากินมากๆ ปีละครั้งเนาะงานบุญของเราเนาะ เราก็มีความสุขเหนื่อยแต่เราก็มีความสุขในการทำเนาะ โรงทานของเรา วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมแล้ว8 โมงเราไปเลี้ยงกันเลยนะคะ น้องหมาน้องแมวก็เพียบไปหมดโอ๊ยจ่าลูกกัดมากระโปรงจนขาดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลี้ยงที่ อันนี้ก็เริ่มเลี้ยงแล้วนะคะนี่นะคะ จิ้มซีฟู้ดเราด้านข้างนี่ก็จะมีส้มตำนะคะ อันนี้ก็เสร็จจากนั้นแล้วก็ เอาอะไรมาคะ